โยธินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปว่าล่าสุดเจอกับชายล่า
อ่าชาร่าครับ
เป็นไงความยากง่ายความแตกต่างระหว่างสมิงดำกับชายล่า
อ่า ในมุมมองผมนะครับ อ่า สมิงดำเนี่ยจะเป็นมวยที่สูงยาวแต่ผม
อือฮึ
มุมมองผมจะต่อยยากกว่า
ครับ
เพราะว่าน้องเขา เขามีอาวุธเยอะนะครับ ส่วนชายล่านี่จะ จะเก่งกว่าสมิงดำในมุมมองผม แต่ว่าสัดส่วนจะพอ ๆ กัน
อือฮึชายล่าฝีมือดีมีมีมี
ครับ ความว่องไวมีลูกหนัก
อ่า
ใช่ครับ
ซ้ายหนักด้วยเคยเคยเจอมวยแข้งซ้ายแบบนี้ไหมเคย
ครับ เตะหนัก เคยครับ เคย
วันฉลอง
ก็มีหลายคนครับ
แต่ไม่เคยเจอหนักเท่านี้เนาะ
<chuckles> คงใช่ <chuckles>
ใช่ไหมถ้าเวทเขาจะเขาจะใหญ่กว่าคนอื่นๆที่เราเคยเจอมา
ครับ
ครับครับครับแล้วแล้วดูว่าชายล่ามีอะไรอีกที่ว่าที่ละน่าน่ากลัวน่ากลัวหรือว่าเป็นเป็นจุดเด่นเขาอะ
มีหมัด หมัดน่ากลัวครับ
เอาหมัดก็ก็ก็มีเหมือนกัน
ครับหมัดเขาหนัก
อ่าฮะชกวันที่
น่าจะ ยี่สิบ หรือเปล่าครับ
ยี่สิบพฤศจิกา
ครับ
พอดีไหมครับหรือว่าเตรียมตัวน้อยไปยี่สิบ
ผมว่าพอดีเลย แน่นเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแน่น
พอล่าสุดเพิ่งชกกับนาวาเอกไฟต์นั้นเป็นไงบ้างร่างกาย
ก็โอเคนะครับ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เร่งมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อ๋อถ้าเร่งมากกว่านี้ก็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 ต้องลุ้นกันหน่อย
ก็ก็อาจจะเหนื่อย
ก็จะเหลือวันนี้
ใช่ครับ
ห้าอาจจะหมดได้
ครับ แต่ก็เราแต่ก็เราก็ได้เคลื่อน
แล้วก็ดูว่า
เคลื่อนร่างกายมาแล้ว ก็โอเค
อ่า
ครับ
แล้ววันนั้นโชคดีที่เกมมันก็ไม่ได้เบียด
ใช่ครับ ไม่ได้เบียด
ถ้าเบียดกว่านี้เนี่ย
ก็คงจะเหนื่อยกว่านี้ <chuckles>
เออเออเออ
ครับ
ทีนี้น้ำหนักต่ำสุดยังเป็นร้อยยี่สิบสี่เหมือนเดิมไหมหรือได้ต่ำกว่านี้
ปก ผมคิดว่าน่าต่ำกว่านี้ได้ครับ
ยังได้เหรอ
ได้ครับ ถ้าผมว่าถ้าบีบสุด
คิด
ๆ น่าจะได้ ร้อยยี่สิบสอง น่าจะได้
สุดๆร้อยยี่สิบสองแต่ต้องขอเคลื่อนไหวแล้วก็ทำเรื่อย
น่าจะอีก ถ้าไฟต์นี้ผ่านไฟต์นี้ก็น่าจะ ร้อยยี่สิบสองได้
ๆอ่าฮะไฟต์นี้เจอกับชายล่าพิกัดเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้นะครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบหกเราต่อสองปอนด์มีปัญหาไหม
<chuckles> ก็ ก็คงต้องมีแหละครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่
อืม เพราะเขาใหญ่ด้วยแล้วต่อน้ำหนักเขาด้วย
เวตเวตเวตใหญ่ ใช่ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้ร้อยยี่สิบสี่นี่คือก็ก็เต็มละ
ครับ ก็ ยี่สิบสี่ ก็ถ้า ถ้าถามว่าเพิ่งเคลื่อนมาครั้ง ครั้งแรก เงี้ย ก็ ก็โอเคครับ ร้อยยี่สิบสี่
บีบสุดๆร้อยยี่สิบสองถามถึงน้ำหนักเพราะว่าอยากจะถามถึงคู่มวยในฝันเหมือนเดิมใครๆก็อยากให้เจอแล้วก็ยังอยากให้เจออยู่
ครับ
พระจันทร์ฉายไม่มีคู่ครับต้องโยธินอย่างเดียวครับถูกไหม
<chuckles> ครับ
ยุคนี้
ครับ
เออเออมีโอกาสไหมในมุมมองเรายังได้อยู่นะ
ก็ก็แล้วแต่ทางต้นสังกัดเขาคุยกันครับ เพราะว่าผม ผมได้ ได้เสมอครับ
อ่า
ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเหมือนครั้งที่แล้ว
อ่าอ่ากี่ครั้งแล้วครับกับพระจันทร์ฉายที่ขึ้นป้าย
ที่ขึ้นป้ายน่าจะ สอง ครั้งนะครับ
สองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกที่บุรีรัมย์มีโควิดแล้วก็ครั้งสองนี่เราป่วย
ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าน้ำหนักล่าสุดปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
อืม หนักล่าสุดปล่อย ๆ น่าจะมี หกสิบ หกสิบเอ็ด โลครับตอนนี้
หกสิบ หกสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสี่ทำกี่โล
ก็ประมาณ สี่ โล
สี่โลโยธินอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อ่า ต้นปี สามสิบ ครับ
ต้นปีหน้าก็จะสามสิบพอดีนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อ้าวไปไหนแล้วว่าต้อม